สวัสดีครับอยู่ผม PuppyAttack นะครับเราอยู่ในเกม Blade and Soul นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงวิธีการหา Gem สี่เหลี่ยมนะครับ Gem สี่เหลี่ยมนะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็นี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ถามว่ามันแตกต่างจากแบบสามเหลี่ยมยังไงนะครับก็มันจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันจะมีค่าพลังที่มากกว่านะครับเช่นอันนี้ครับเป็นหินดูดพลังแปดสิบนะครับเมื่อเป็นหินสี่เหลี่ยมนะครับก็เป็นดูดพลังหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็จะมีอ่า ค่าอย่างอื่นเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้เป็นค่าโจมตีเจ็ดหน่วยนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้ ในการหา Gem สี่เหลี่ยมนะครับเราต้องทำยังไงบ้างนะครับก็ให้ไปฟาร์มหาเหล็กของนาริวมานะครับใช้เยอะยิ่งดีนะครับก็ ผมได้ทำคลิปที่ หาเหรียญนาริวนะครับแบบรวดเร็วไว้แล้วนะครับก็ให้ย้อนกลับไปดูนะครับ คราวนี้เมื่อเราหาเหรียญนาริวมาได้แล้วนะครับ ก็ ให้มาที่สวนสันติภาพนะครับ นี่ครับ สวนสันติภาพแล้วก็อู่เรือกลุ่มทมิฬนะครับ แล้วก็ มาที่ ท่าเรือเงาเลือดยามราตรีนะครับก็วาร์ปมาที่นี่นะครับผมวาร์ปมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะไปที่ กงล้อนะครับซึ่งกงล้อที่ว่าเนี่ยมันจะ เป็นกงล้อที่หมุนลุ้นหินสี่เหลี่ยมนะครับ อ่ามันก็อยู่ตรงนี้ครับ ก็จะมี เอ็น พี ซี นะครับสำหรับให้เรานำ เหรียญนาริวนะครับมาแลก คูปองนะครับที่ใช้ในการหมุนวงล้อเพื่อลุ้น Gem สี่เหลี่ยมนะครับ อ่านะครับก็เหรียญนาริวนะครับมันก็จะแลกได้สองแบบนะครับก็เป็นแพ็กเกจนะครับ หมุนวงล้อโชคชะตานะครับก็ ถ้าเราใช้เหล็กของนาริวแลกนะครับ มันก็จะได้สองคูปองนะครับถ้าเราใช้นาริว silver แลกนะครับ มันก็จะได้ห้าคูปองนะครับถามว่าอันไหนน่าแลกนะครับสำหรับผมผมคิดว่า ใช้เหล็กของนาริวนะครับแลกได้สองคูปองนะครับมันจะแลกได้ถึง ถ้าสมมุติว่าใช้ เหรียญนาริวธรรมดานะครับยี่สิบอันนะครับแลกก็แลกได้สี่สิบคูปองนะครับแต่อันนี้นะครับมันใช้นาริว silver นะครับซึ่งมันใช้ตั้งหนึ่งอันนะครับแลกได้แค่ห้าคูปองเองครับ ซึ่งมันก็เท่ากับ เหรียญนาริวยี่สิบอันเลยนะครับแต่ แลกได้ห้าคูปองนะครับผมจะแลกอันนี้ไปแล้วกันนะครับในความคิดของผมนะครับ อ่าก็แลกมาหมดเลยนะครับ อ่ากดแลกแป๊บนึงนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็แลกเหรียญ อ่าแลกคูปองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้คลิกขวานะครับแล้วก็เปิดคูปองเลยนะครับ อ่ารวดเดียวเลยนะครับห้าสิบห้าใบนะครับ อ่ารอแป๊บนึงนะครับ เปิดปุ๊บนะครับ ก็หมุนกับตู้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ลุ้นเหรียญอ่าลุ้นหินนะครับ หินสี่เหลี่ยมที่เรา ต้องการนะครับ อ่าหมุนปุ๊บนะครับ ถ้า มันเวลาหมุนนะครับ มันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือไม่ได้อะไรเลยนะครับ กับได้ อ่าใบนี้มานะครับ โอกาสหน้านะครับ อ่านี่ครับ ได้กล่องอัญมณีมาหนึ่งกล่องแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ขอหมุนก่อนนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ครับในตอนนี้ผมก็ไปหมุนวงล้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ของมาประมาณสามแบบนะครับ ก็คือ โอกาสหน้านะครับ แล้วก็บัตรเชิญเข้าร่วมผาเกล็ดมังกรนะครับ เหมือนว่าเป็นบัตรเชิญเกี่ยวกับอ่า พี วี พี เมท อารีนาอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ กล่องอัญมณีสี่เหลี่ยมนะครับ ผมหมุนไปถึงหนึ่งร้อยสิบคูปองนะครับ ก็ได้กล่องอัญมณีสี่เหลี่ยมมาถึงสิบกล่องนะครับ ก็ตีไปว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้เราก็จะมาเปิดลุ้นกล่องสี่เหลี่ยมกันนะครับ กล่องอัญมณีสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า เปิดสิบกล่องเลยก็ได้ครับ โอ้โห เต็มหรือเปล่าครับเนี่ย น่าจะเต็มนะครับ ล้นด้วยนะครับ ล้นหรือเปล่า ไม่ล้นนะครับ นี่ครับ ก็โชคดีนะครับ เหมือนว่า หินแดงนะครับ จะออกยากหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ก็ถอด อัญมณีสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ยัดสี่เหลี่ยมก็ไปแทนนะครับ อ่าครับ คราวนี้มันก็จะเหลือใบโอกาสหน้านะครับ นี่ครับ ใบโอกาสหน้านะครับ ก็มาที่ เอ็น พี ซี เหมือนเดิมครับ แล้วก็ใช้โอกาสหน้านะครับ สิบใบนะครับ แลก ตั๋วแห่งความโชคร้ายนะครับ ก็แลกไปครับ ก็ นำตั๋วนี้นะครับ ไปหมุนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับ เหมือนกับเป็นแบบแถมๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ เป็นเซิร์ฟมูชินนะครับ เวลาเรา หมุนตู้นะครับ หมุนวงล้อนะครับ ก็จะมีวัฒนธรรมนะครับ การเข้าแถวกันเพื่อรอหมุนหมุนวงล้อนะครับ ก็ ถือเป็นวัฒนธรรมที่แปลกดีนะครับ เพราะว่า ในเกมส่วนใหญ่นะครับ ก็จะไม่ค่อยสนเรื่องการรอคิวการลำดับนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟนี้สนด้วยนะครับ ก็สงสัยว่าเซิร์ฟนี้นะครับ คนมีมารยาทดีเยอะนะครับ โอเคครับหมดหรือยังครับเนี่ย อ่าครับแลกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าหมดแล้วนะครับ นี่ครับยังได้กล่องอัญมณีมาอีกนะครับ ก็ เปิดไปแล้วกันนะครับ อ่าครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม